Wow.
แต่ไม่ใช่
ค่ะ เรื่องราวนี้จะเป็นเรื่องราวของเด็กหญิงนิดค่ะ รูปแรกจะเป็นรูปของนิดที่อยู่ใน
เออ ทีนี้คือว่าน่าจะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องไซนีไซนี Channel ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะไซนีจะพาทุกคนไปรับชมกิจกรรมที่ท้าทายที่แข่งกับเวลา ใช้ทั้งความคิด การวางแผน ความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจนะคะ และที่สำคัญนะคะ กิจกรรมนี้มีหอบแน่นอน แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะ งั้นไซนีไม่รอช้าแล้วนะคะ ไปรับชม Reflection Week โฟร์ กันเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปรับชมกิจกรรมที่สนุกๆกันแล้ว ก่อนอื่นเรามารู้ในหัวข้อที่เราจะทำกิจกรรมในวันนี้ก่อนเลยนะคะ หนึ่งนะคะ ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง สอง ความรู้สึกและความคิดเห็น สาม กิจกรรมที่ชอบมากที่สุดและชอบน้อยที่สุด สี่ ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ห้า ประยุกต์ใช้ในวิชาชีพครู หก จุดเด่น และสุดท้าย เจ็ด นะคะ ข้อควรปรับปรุงค่ะ หนึ่ง ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมกิจกรรมสนุกๆอย่างจริงๆจังๆแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่เราเข้าห้องเรียนปุ๊บ เราขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมเช็คชื่อแบบออนไลน์ โดยเราจะเซลฟี่รูปตัวเอง แชะ แชะ แชะนะคะ แล้วส่งไปยัง Classroom Week โฟร์ สามารถเช็คชื่อได้ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสิบห้านาที แล้วก็ห้ามส่งเกิน แปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ ไม่งั้นจะขึ้นคำว่าส่งช้า นั่นก็แปลว่าเรามาช้าหรือว่ามาสายนั่นเอง ต่อมานะคะ เมื่อนักศึกษาเข้าห้องเรียนและนั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ก็จะให้หัวหน้าบอกทำความเคารพ
นักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพ
เมื่อทำความเคารพเสร็จก็จะปรบมือ ต่อไปนะคะ การทำความเคารพชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยมีพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ บนโปรเจคเตอร์นั่นเองค่ะ โดยให้นักศึกษาไทยพุทธยกมือไหว้ทำความเคารพ ส่วนไทยมุสลิมก็จะสงบนิ่งค่ะ ต่อไปนะคะ อาจารย์ก็จะสุ่มให้นักศึกษาลุกขึ้นมาอ่าน Miracle Model ตามนี้เลยค่ะ
เอ ขวนขวาย เรียนรู้ที่จำเป็น ซี ร่วมคิด ทำเป็นทีม ผลรวมผลร่วมกัน แอล แบ่งปัน จนเข้าใจ สะท้อนเห็น อี ตกผลึก เข้าใจแจ้ง แมปปิ้งเป็น
Nah, kuituan.
ร่วมเติมเต็มเรียนรู้
ต่อมานะคะ อาจารย์จะเข้าสู่กิจกรรม Brain Gym บริหารกล้ามมือ โดยชื่อกิจกรรมนี้มีชื่อว่า Big and Mini Heart นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ อาจารย์จะให้หัวหน้าของเราออกมาสาธิตให้เพื่อนๆดูว่าทำยังไงนั่นเองโดยคู่กับอาจารย์ แล้วก็อาจารย์จะให้เราฝึกกันไปก่อน ก็จะมีเพื่อนบางคนนะคะ ที่ทำถูกแล้วก็ทำผิดอาจจะมีการมึนๆกันบ้างนะคะ เพราะเราต้องมีสติแล้วก็แยกประสาทให้ดี ซึ่งไซนีเองก็ยังสลับไม่ถูกเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไซนีจะมาสอนนะคะ นิดนึง เริ่มเลยนะคะ จับมือขวา ทำรูปครึ่งหัวใจ แล้วก็มือซ้ายทำรูป mini heart มินิใจแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สลับกันไปมาค่ะ นี้ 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 อ่า ทำได้แล้วใช่ไหมคะ นะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแจกรอยยิ้มในช่วงเช้าๆนะคะ จากนั้นนะคะ อาจารย์จะให้เพื่อนๆจับคู่ทำ Big and Mini Heart กันนะคะ ดูแล้วน่ารักกันเลยใช่ไหมคะ แอบจิ้นนะคะเนี่ย แล้วก็กิจกรรมนี้นะคะ ไม่ใช่แค่เพื่อความสนุกอย่างเดียวนะคะ แต่จะฝึกทั้งสมาธิแล้วก็ฝึกการบริหารกล้ามมือนะคะ ฝึกความพร้อมเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่กิจกรรมในวันนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ ในกิจกรรมต่อไปนะคะ อาจารย์ก็จะให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยหลับตาเพื่อให้นักศึกษาสำนึกถึงคุณค่าของการเรียนรู้ เพราะการเรียนรู้จะสำเร็จก็จะต้องมีพ่อแม่ครอบครัวที่อยู่เบื้องหลังของเราค่ะ แล้วก็ให้เราเนี่ยนึกถึงการเดินทางบนเส้นทางการเรียนรู้แบบมีเป้าหมาย เพราะเป็นสิ่งที่มีค่าที่เราต้องการ ถ้าหากเรามีสิ่งที่เราต้องการอย่างเช่นเราจะเป็นครูนะคะ มันทำให้เรามีความพยายามที่จะทำเพื่อได้รับสิ่งนั้นการที่เราได้รับถือว่าบรรลุผลสำเร็จนะคะ คนที่อยู่รอบข้างเราครอบครัวเราก็จะมีความสุขไปด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราเนี่ยตั้งจิตตั้งใจไว้ด้วยนะคะ ว่าเรารักเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ดังนั้นขอให้โลกนี้มีแต่สันติค่ะ สิ่งที่นึกคิดนี้เรามาดูเพื่อนๆกันบ้างค่ะว่ารู้สึกยังไงหลังจากที่ได้สงบนิ่ง ซึ่งอาจารย์จะให้นักศึกษานะคะไปพิมพ์ในแพดเล็ต แล้วก็นี่คือความรู้สึกของเซนีและก็เพื่อนๆค่ะ ต่อไปนะคะ อาจารย์ก็จะเปิดเพลงพระราชาในนิทานให้ทุกคนลุกขึ้นยืนและร้องเพลงไปพร้อมๆกันค่ะ จากที่เซนีได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะ นึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงงานหนักลำบากเพื่อคนไทยทุกคน และเป็นเพลงที่แรงสร้างแรงบันดาลใจไม่ว่าจะเป็นในด้านของการดำเนินชีวิตการทำงาน เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าพระราชดำรัสของพระองค์ที่มอบให้แก่พวกเราชาวไทยในหลากหลายเรื่องนะคะ ล้วนมีแต่คติสอนใจที่อยากให้ทุกคนนำมาประพฤติปฏิบัติเพื่อความสุขความสำเร็จ และความเจริญของเราเปรียบเสมือนเป็นคำสอนของพ่อที่ยิ่งใหญ่และมีคุณค่านั่นเองค่ะ อ่านะคะ เรามาพิมพ์ความรู้สึกหลังจากที่ฟังเพลงพระราชาในนิทาน มาดูความรู้สึกของเพื่อนๆกันบ้างที่ได้พิมพ์ในแพลเลตค่ะ ต่อไปนะคะ อาจารย์ก็จะให้นักศึกษาร่วมกันอ่าน พระราชดำรัสหรือพระบรมราโชวาทในหลวงรัชกาลที่เก้า โดยมีตัวแทนในห้องลุกขึ้นมาอ่านหนึ่งบทความประมาณ สามสี่ คนค่ะ และเซนีเองก็ได้เป็นตัวแทนหนึ่งในนั้นที่ลุกขึ้นอ่านไปฟังกันเลยค่ะ
แล้วช่วยกันทำพระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆ ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิดาลัย
จากนั้นนะคะ อาจารย์จะให้กัสมีอ่านสรุปความร่วมมือให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ เข้าสู่ในช่วงกิจกรรมต่อไปนะคะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าเรื่องเล่าเร้าพลังเก้าช่อง โดยให้แต่ละทีมนะคะ สืบค้นและศึกษาพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันและการทำงานเป็นทีม จากนั้นนะคะนำมาสร้างเป็นเรื่องเล่าเร้าพลังเก้าช่อง โดยไม่ต้องมีตัวหนังสือประกอบพร้อมกับพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสการทำงานร่วมกันและการทำงานเป็นทีมค่ะ อาจารย์เนี่ยจะให้นักศึกษาอยู่ตามกลุ่มสัตว์สี่ทิศก่อน ก็คือจะมีกลุ่มกระทิง กลุ่มอินทรีกลุ่มหมี กลุ่มหนูนะคะ แต่ไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ คือทุกคนเนี่ยจะนับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ภายในกลุ่ม แล้วก็ใครที่ได้เลขไหนก็จะไปรวมตัวกันในกลุ่มนั้นนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะจะอาจารย์จะให้ทุกคนเนี่ยนั่งตามกลุ่มแล้วก็ลงมือทำได้เลยนะคะ จะบอกเลยกลุ่มของไซนี้เนี่ยไม่รอใครเลยค่ะ ก็คือจะวางแผนแบ่งหน้าที่แล้วก็รีบทำกันเลย แล้วก็ไซนีไปสำรวจกลุ่มอื่นนะคะ บอกเลยไม่มีใครแพ้ใครเลย เพื่อนๆเนี่ยคือไม่มีใครอยู่เฉยเลยนะคะ คือจะช่วยกันทำงานเป็นทีมสุดๆ คนหนึ่งวาด คนหนึ่งระบายสีนะคะ ทุกคนมีหน้าที่กันทุกคนเลยนะคะ ก็เมื่อทุกคนเนี่ยทำงานกลุ่มเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เวลาออกไปนำเสนอกันค่ะ
แล้วก็อ่าเราจะเห็นว่าเตียงเนี่ยมีความ
โอเคปรบมือ
ค่ะ อันนี้ภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นบ้านของนายตั้ม
ค่ะ ก็คือแรกๆเราจะเข้าแถวแล้วก็เข้า แล้วก็ภาพต่อไปนะคะ มีการร่วมกันในหมู่บ้านนะคะในการ นี้จบ เรียนจบค่ะ เป็นครูฝึกสอน
เป็นไงกันบ้างเซนี่บอกแล้วใช่ไหมว่าผลงานของเพื่อนๆนี่ออกมาดีทุกคนนะคะ ในเวลาที่จำกัดด้วยนะคะ ก็คือผลงานของทุกคนบอกเลยขอชื่นชม แล้วก็เรื่องราวแต่ละกลุ่มที่เพื่อนนำเสนอนะคะ คือสอดคล้องกับพระบรมราโชวาทว่าพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่เก้าทุกกลุ่มเลยค่ะ ปรบมืออีกครั้งค่ะ อ่านะคะ ต่อไปก็จะเป็นเช่นเดิมนะคะ หลังจากที่ได้ทำกิจกรรมก็จะไปพิมพ์ความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ในกิจกรรมนี้นะคะ ไปดูของเพื่อนๆกันเลย เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันเลยนะคะ เพราะว่าความสนุกไม่ได้มีกันแค่นี้ ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งนั่นก็คือ Game of Moving Box Systematically การเคลื่อนย้ายกล่องอย่างเป็นระบบนะคะ แต่เอ๊ะกล่องนี้คุ้นๆจังเลย อ๋อ กล่องที่หัวหน้ากับรองถือมานั่นเองอ่ะ เรามาฟังกติกาในเกมนี้กันเลยค่ะ
แบบนี้ก็ไม่ได้ลำดับมันผิด ทำอย่างไรเลื่อนทีละกล่องให้ไปลำดับตามนี้คือ สีครีมแล้วก็ตามด้วยสีน้ำตาลตามด้วยสีเขียวตามด้วยสีเหลือง และก็สีชมพู เลื่อนได้ทีละกล่องคนมาหนึ่งคนก็เลื่อนหนึ่งตำแหน่งคนอีกถัดไปอาจจะเลื่อนที่คุณมั่วเอานะกูหลอกอ่ะคิดเองมาด้านนี้สุดท้ายต้องออกมาอยู่ด้านนี้เรียงตามลำดับสีไม่ใช่อ่าถ้าเข้าใจแล้วก็ปรึกษากันเลยให้เวลาปรึกษาหนึ่งนาที
ค่ะ เมื่ออาจารย์ให้เวลาเราซ้อมนะคะ บอกเลยกลุ่มไซนีไม่รอช้าเลยค่ะ พร้อมลุยนะคะ พอถึงคิวเพื่อนเอ่อแข่งเกมนะคะ กลุ่มเราก็ได้มีเวลาวางแผนภายในกลุ่มว่าจะวางยังไงให้ใช้เวลาน้อยที่สุดในการทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนะคะ นั่นก็คือซ้อมค่ะ ไม่ว่าจะมีอะไรอยู่บนโต๊ะเอามาซ้อมหมดค่ะ iPad ว่ากล่องสีคือมาลองผิดลองถูกนะคะ บอกเลยกลุ่มเราจริงจังมาก กว่าจะได้คำตอบความรวดเร็วในการเรียงกล่องคือหลายเทคนะคะแต่สุดท้ายก็ได้คำตอบมานะคะ กลุ่มเราก็ทำตามแผนที่เราซ้อมเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ เป็นยังไงสุดท้ายบอกเลย win-win นะคะ ชนะไปเลยนะคะ คือเกิดจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันสุดๆเพราะว่ากลุ่มเราเป็นทีมเวิร์กกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อแข่งขันกันเสร็จก็คือจะเขียนความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ในกิจกรรมนี้ลงไปใน Padlet ค่ะ ก็เราไปดูความรู้สึกของเพื่อนๆกันเลย ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็จะมีผู้โชคดีของเรา นั่นก็คือคุณซูไฮลาของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็จะให้พูดถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ แล้วก็ตั้งแต่ต้นต้นคาบจนถึงวินาทีสุดท้ายเนี่ยคุณซูไฮลาได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะงั้นไปฟังกันเลย
ก็ให้เพื่อนๆอ่าน
อ่า
ค่ะ
อ่าก่อนอ่านก่อนอ่าน ก่อนก่อนอ่าน ก่อนอ่าน
ค่ะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ ก็ ก่อนกลับก็จะได้ทำความเคารพอาจารย์ก่อน แล้วก็จากนั้นปรบมือ เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ในด้านของความรู้สึกนะคะไซนีขอบอกตามตรงเลยนะคะว่าไซนีชอบในการเรียนรู้แบบ active learning มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการเรียนรู้ที่ใช้ทั้งกระบวนการคิดและการลงมือปฏิบัติไปด้วยนะคะ แล้วก็ยังเกิด collaboration คือการทำงานเป็นทีมนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ก็ทำให้เราได้สื่อสารกับเพื่อนมากขึ้นนะคะ ทำงานร่วมกันมากขึ้น แล้วก็สนิทสนมกับเพื่อนๆมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ค่ะ กิจกรรมที่ชอบมากที่สุดนะคะสำหรับเซนีแล้วก็คือจะเป็นกิจกรรมของการเรียงกล่องนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้นะคะได้มีการทำงานเป็นทีมอย่างมากนะคะ มีทั้งการวางแผนนะคะ การลองผิดลองถูกนะคะ แล้วก็ได้เคลื่อนไหวร่างกายไปด้วยนะคะ และที่สำคัญเห็นถึงความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของเพื่อนๆที่เต็มที่ในกิจกรรมนี้มากๆเลยค่ะ ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งกิจกรรมในวันนี้ไซนีก็ได้รู้จักกับคำว่าการทำงานเป็นทีมเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งการที่เราจะสามารถสร้างการทำงานเป็นทีมให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดก็ต้องรู้จักใช้ทักษะการทำงานเป็นทีม อย่างเช่น การสื่อสาร การร่วมมือกัน การสร้างสรรค์และการสนับสนุนต่อกันนะคะ ซึ่งนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ไปปรับใช้ต่อยอดในการเรียนรู้ในฐานะที่เป็นนักศึกษาวิชาชีพครู แล้วก็ไซเนี้ยจะนำส่วนที่เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยค่ะ ประยุกต์ใช้ในอาชีพครู ครูนะคะเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาผู้เรียน เนื่องจากครูเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาติดต่อสัมพันธ์กับนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นทักษะที่ได้เรียนรู้ในวันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะ ที่เราจะนำไปปรับใช้ในอาชีพครูในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการ ทักษะการเข้าใจตนเองและผู้อื่น ทักษะการสื่อสาร การทำงานร่วมกัน การคิดแก้ปัญหา แล้วก็ความสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งไซนีจะนำทักษะที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ ไปปรับใช้ในอาชีพครูในอนาคตเพื่อให้นักเรียนที่ได้เรียนรู้ได้รับความรู้อย่างเต็มที่ แล้วก็จะสอนลูกจะสอนผู้เรียนให้มีความสุขและสนุกกับการเรียนรู้นะคะ ซึ่งในรูปแบบที่อาจารย์สอนไซนีในวันนี้นั่นเองค่ะ การเรียนรู้ในรูปแบบ Miracle Model มีดังนี้ M ก็คือ Mind and Movement เกี่ยวกับจิตใจและการเคลื่อนไหวนะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้ก็จะเชื่อมโยงกับกิจกรรม Brain Gym ก็คือ Big and Mini Heart นั่นเองค่ะ แล้วก็ I นะคะ Inspiration for Learning ก็คือสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้นะคะ จะเชื่อมโยงกับกิจกรรมที่ว่าเพลงพระราชาในนิทานนะคะโดยให้นักศึกษานะคะฟังเพลงเพื่อนึกถึงความดีที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้สร้างไว้ แล้วก็คำสอนของพระองค์นะคะ ซึ่งเพลงนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจไม่ว่าจะเป็นในด้านของการดำเนินชีวิต การทำงานของคนไทยทั้งปวง แล้วก็ยังเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนอีกด้วยค่ะ Royal Speech ก็จะเชื่อมโยงในด้านของการอ่านพระราชดำรัสและพระบรมราโชวาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า A Acquisition of necessary knowledge, skill and learning guideline ในการรับรู้ทักษะและแนวทางในการเรียนรู้ที่จำเป็น ซึ่งสอดคล้องกับการเรียนรู้ในด้านของการทำงานเป็นทีมนะคะ ในด้านของการคิดการวางแผนหรือว่าการสื่อสารระหว่างเพื่อนในทีมนะคะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้นั่นเองค่ะ แล้วก็ C นะคะ collaboration and teamwork activities นะคะ ในส่วนของการทำงานเป็นทีมก็คือนักศึกษาก็ได้เกิดทักษะต่างๆ ในด้านของการทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของทีมนะคะ อย่างเช่น ทักษะการทำงานร่วมกัน การสื่อสารกัน ความสร้างสรรค์หรือว่าสนับสนุนต่อกันนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือ L นะคะ Learning by Sharing and Reflection ก็คือกิจกรรมที่นักเรียนแบ่งปันความคิดเห็น ความรู้สึกและสะท้อนสิ่งที่ได้เรียนรู้ในแต่ละกิจกรรมที่พิมพ์ลงในแท็บเล็ตนั่นเองค่ะ จุดเด่น ซึ่งจุดเด่นในคลิปนี้ก็น่าจะเป็นลูกเล่นส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่แทรกเสียงเอฟเฟกต์เข้าไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้คลิปดูมีอะไรมากขึ้น แล้วก็ตรงที่เป็นตัวประดิษฐ์อักษรนะคะ ซึ่งของไซนีก็มาจากความคิดล้วนๆเลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย ไซนีนำขนมหรือว่าเครื่องครัว หรือว่าเครื่องสำอางที่มีอยู่ในหอตัวเองค่ะนำมาเรียงเป็นตัวอักษรนั่นเอง ซึ่งมันอาจจะฟังดูตลกนะคะ แต่ไซนีชอบในส่วนนี้ค่ะ เพราะว่ามันน่าจะแปลกกว่าคนอื่นดีค่ะ จุดที่ควรปรับปรุงนะคะ ก็น่าจะเป็นด้านของการพูดการบรรยายในคลิปนี้แหละค่ะ เพราะว่าไซนีคิดว่าความชำนาญในด้านของการใช้ภาษาหรือว่าสำเนียง การเรียงคำพูดหรือว่าจังหวะการพูดยังไม่ฉะฉานหรือว่าคล่องแคล่วสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าหากคลิปนี้ออกมาไม่ค่อยดีก็ต้องขออภัยณตรงนี้ด้วยนะคะไซนีจะนำจุดนี้ไปฝึกฝนการพูดบ่อยๆ เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆไปค่ะ นี่คือ Reflection สัปดาห์ที่ สี่ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอบคุณค่ะ
ทีมไหนเลยนะ
I
พร้อมกันพร้อมนี้ได้เลย
you got me no more. Don't my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly ค่ะ กล่อง กล่อง it's not just a I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic.